ยังว่างๆ ยังว่างๆอยู่
ว่าจะเหลือมา
สวัสดีค่ะโคนิจิวะโอ้ นี่หนุ่มญี่ปุ่นมาคะเนี่ย
ว้ายไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
คนไทยนี่แหละฮะ
พี่ Ruj ไปกี่รอบมานะคะญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
จริงๆปีนี้ก็เป็นครั้งที่5แล้ว ใช่
ไป5 รอบแล้ว
ใช่ครับ
ก็เป็นไงบ้างไปทั้งหมดกี่วันนะคะ
มันก็ประมาณ7 วัน แต่ว่าผมอยู่แค่ที่เดียวเลยไง เพราะว่าเราตั้งใจจะไปถ่ายรูปอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้าใครเห็นรูปในอินสตาแกรมจะรู้ว่าเราแบบถ่ายแต่ฟูจิอย่างเดียวเลยใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นคนคลั่งไคล้ ฟูจิ แล้วก็
ค่ะ
อยากถ่ายรูปเก็บไว้หลายๆรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ติดใจเสน่ห์ญี่ปุ่น
ก็จริงๆผมว่ามัน ไม่เชิงว่าเราแบบคลั่งไคล้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันไปง่าย
อ่า
แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แพงมาก
อ่า
ถ้าเทียบกับ
ยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ผมทำตอนไหนคะเนี่ย
ก็ทำก่อนที่จะไปญี่ปุ่นครั้งแรก
ที่สองอ๋อ
ในรอบเดือนตุลาคม
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะทำไมทำสีผมสีนี้คะ
จริงๆมันเป็นความอยากส่วนตัว เพราะว่าเรารู้สึกว่า อะไรล่ะ คือปกติเรามีผมแบบสีปกติอยู่มานานแล้ว แล้วก็ใช้มาเขาเรียกว่าทรงเดิมๆมานานมาก จนคนถามว่า เมื่อไหร่จะเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราคิดว่าเราไป ญี่ปุ่นตอนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย
เป็นไงผลิ
ถ้าเราแบบ เปลี่ยนสีสิ
เออเออ
ถ้าเราแบบเปลี่ยนสีผมมันน่าจะทำให้ถ่ายรูปสวยขึ้น
อ่า
แล้วก็ทริปนี้ที่พี่ผมไปเนี่ยมันมีพอดีมีช่างภาพไปด้วย
เออ
ครับ ก็เลย
ก็เลย อยากบอกแฟนอะไรแฟนๆไหมคะแฟนพี่ Ruj แบบหายไปนานเมื่อไหร่จะทำงานต้องไม่เออมีหลายคำถามเลย
ก็ติดตามมาได้นะครับในอินสตาแกรม
อ่า
ก็จะมีลงรูปตลอด แต่ไม่ค่อยเห็นรูปตัวเองเท่าไหร่นะ จะเป็นรูป
ว่าไม่รู้วิว
วิวใช่ครับ
ค่ะ วันนี้คือดีผมมาเป็นรูปแฟนเลย
ไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มี
ถ้าอ้อแอดาราได้หนึ่งคนพี่ Ruj อยากอ้อแอใครคะ
ดาราเหรอ ชายผู้หญิง
แล้วแต่เลย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว คนนี้สวยมาก
ใครคะ
สวยสุดๆเราก็ต้องบอกว่าเป็นเซเลบที่แบบว่า ในโลกนี้ไม่ใช่ในเมืองไทยเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จัก
ค่ะ ใคร
รู้ไหมใครครับ พี่แจ็คกะลีนครับผม นี่
<laughs> safe สุดใช่ไหม
ใช่
แหม พี่ Ruj ไม่เคยอ้อแอเราเลย
ก็เราเกรงใจคนอื่น
ไม่ต้องเกรงใจ
คือใจจริงอ่ะ อยาก แต่ว่าแอบเกรงใจคนผิวดำนิดนึง <laughs> คนผิวเข้ม
ไม่รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยัง
ผมว่าเพลงนี้ใหม่ไป จริงเหรอ ข้างหน้ายังแบบเงียบ เออข้างหน้า
ไม่หรอกเมื่อกี้เห็นเขาร้องอยู่
อ๋อเหรอโอเค
มีแต่ความรัก มีแต่ความฝัน แต่มัน ทาง ไกลจนน่ากลัว จากกันวันนี้ไม่มีสิทธิ์ กลับตัว อย่าเอาชีวิตดีๆไว้ที่ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมาเสี่ยงรู้ไหม เก็บเอาชีวิตของเธอเดินออกไปให้ไกล ไม่อยากทำร้ายคนดีอย่างเธอ